สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่า Wi-Fi ของ Printer Canon ที่ไม่มีหน้าจอ ผ่านสมาร์ทโฟนที่เป็น iOS หรือ Android นะครับ โดยวิดีโอนี้เราจะยกตัวอย่างรุ่น เอ็ม จี สามห้าเจ็ดศูนย์ ไอ พี แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ อี ห้าหกศูนย์ รวมถึงรุ่นในอนาคตที่ไม่มีหน้าจอก็อาจจะใช้วิธีเดียวกันนี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทำการเปิดเครื่อง แล้วรอจนสัญญาณไฟกระพริบหยุดตัวลง เตรียมสมาร์ทโฟนที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ โดยจะผ่าน Wi-Fi สามจี หรือ สี่จี ก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับเชื่อมต่อกับปรินเตอร์ครับ ในส่วนของ Android ให้เลื่อนไปนาทีที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ได้เลยครับ สำหรับ iOS ให้ไปที่ App Store ไปที่ช่องค้นหาพิมพ์ Pixma Maxify Printing Solution กดที่ปุ่มฟรีแล้วก็ Install ให้เรียบร้อย จากนั้นกลับไปที่ Printer ตามรุ่นต่างๆ ดังนี้ สำหรับ อี ห้าหกศูนย์ นะครับ จะมีปุ่มสัญลักษณ์รูป Wi-Fi อยู่ ให้เราทำการกดค้างไว้ ด้านซ้ายมือจะมีไฟสัญญาณกระพริบสีส้มปรากฏขึ้นมา ให้รอจนกว่าจะกระพริบสองครั้ง จึงยกมือออกจากปุ่ม Wi-Fi สำหรับ เอ็ม จี สามห้าเจ็ดศูนย์ ก็ทำเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ ไอ พี แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ ให้กดที่สัญลักษณ์รูป Wi-Fi เหมือนกัน แต่ว่าไฟเตือนจะเป็นสีขาวนะครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ Printer ก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ที่ชื่อ Canon ไอ เจ Setup ออกมา ให้เราไปที่สมาร์ทโฟน ไปที่หัวข้อ Setting เปิดการใช้งาน Wi-Fi แล้วเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ชื่อ Canon ไอ เจ Setup ได้เลยครับ เปิดแอปพลิเคชัน Pixma Maxify Printing Solution ขึ้นมานะครับ ที่มุมบนด้านขวาเนี่ยจะมี Display Sub Menu อยู่ หรือว่าที่เป็นสัญลักษณ์รูปขีดสามขีด ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อ Printer Setting ให้เรากดตามลำดับไปได้เลยนะครับ เลือกที่ Printer Setup เลือก Access Point Connection แล้วก็เลือก Cableless Setup โดยตอนสุดท้ายเนี่ยโปรแกรมจะถามว่าเราได้เชื่อมต่อกับ Canon ไอ เจ Setup แล้วหรือยังนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อแล้วก็กดโอเคไปได้เลย จะปรากฏรายชื่อ Wi-Fi รอบๆบริเวณที่เราอยู่ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลย โดยผมจะยกตัวอย่าง Wi-Fi ของที่นี่ก็คือ Canon เชียงใหม่นะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าไม่มีเหมือนในตัวอย่าง ให้เรากดโอเคนะครับ เพื่อส่งการตั้งค่าไปที่ printer ไฟที่ printer ก็จะกระพริบอยู่สักแป๊บหนึ่ง จากนั้นไฟ printer ก็จะติดค้างเหมือนเดิมนะครับ ให้เราย่อโปรแกรมไปนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Setting ไปที่หัวข้อ Wi-Fi แล้วก็เลือก Wi-Fi ให้เป็นเครือข่ายเดียวกันกับที่ตั้งให้ printer เมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็ให้กลับไปที่โปรแกรมนะครับ กดหัวข้อ Detect Printer โปรแกรมก็จะค้นหาแล้วก็แสดงรายชื่อ printer ที่ใช้เครือข่าย Wi-Fi เดียวกันกับสมาร์ทโฟนขึ้นมา ในที่นี้เราก็จะเจอ Canon อี ห้าหกศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องที่เราใช้ทดสอบนะครับ กดเลือก Printer นะครับ แล้วก็กด Agree เพื่อยอมรับรายละเอียดในการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็กดโอเคเพื่อยืนยัน ในตอนนี้ Printer กับสมาร์ทโฟนก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถกด Back ที่มุมบนด้านซ้ายมือ เพื่อกลับไปในการใช้งานพิมพ์ภาพสแกนภาพได้เลยนะครับ หรือว่ากดดูสถานะต่างๆของเครื่องได้ เช่นกดที่ Printer Information ให้เรากด Open เพื่อเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะ ก็จะปรากฏหัวข้อต่างๆขึ้นมานะครับ เช่นถ้าเรากดที่ Printer Status นะครับ ก็จะโชว์ปริมาณน้ำหมึกนะครับ หรือว่าถ้าเรากดที่ Utility ก็จะเป็นคำสั่งในการบำรุงรักษาต่างๆนะครับ ในที่นี้เราจะยังไม่พูดถึง ตอนนี้ให้เรากลับไปที่แอปพลิเคชันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ลองพิมพ์ภาพกัน ให้กด Back ที่มุมบนด้านซ้ายมือ เลือกหัวข้อ Photo Print เลือกภาพที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกด Select สามารถเลือกได้มากกว่าครั้งละหนึ่งภาพนะครับ จากนั้นกด Print เพื่อเลือกขนาดกระดาษ โดยในที่นี้ผมก็จะเลือกกระดาษเป็น เอ สี่ ครับ จากนั้นก็หัวข้อถัดไปจะเป็นประเภทกระดาษ ซึ่งเราสามารถเลือกประเภทกระดาษของกระดาษโฟโต้ต่างๆได้จากหัวข้อนี้ โดยตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็น plain paper นะครับ ซึ่งเป็นกระดาษธรรมดาไม่ใช่กระดาษโฟโต้ ซึ่งจะทำให้เราไม่สามารถเลือกหัวข้อสุดท้ายได้นะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการเลือกพิมพ์มีขอบหรือไร้ขอบ เพราะฉะนั้นเราก็กด print ได้เลยครับในส่วนของ Android นะครับ ให้ไปโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Pixma Maxify Printing Solution กดติดตั้งและกดยอมรับ เพื่อให้แอปพลิเคชันเข้าถึงรูปภาพและการส่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi รอจนกว่าจะดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จสมบูรณ์จากนั้นไปที่หัวข้อการตั้งค่า เปิด Wi-Fi แล้วเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ชื่อ Canon ไอ เจ Setup จากนั้นกลับไปที่แอปพลิเคชัน กด Agree เพื่อเริ่มต้นการใช้งาน ที่มุมบนด้านขวาเนี่ยจะมี Display Submenu อยู่ หรือว่าที่เป็นสัญลักษณ์รูปขีดสามขีด ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อ Printer Setting ให้เรากดตามลำดับไปได้เลยนะครับ เลือกที่ Printer Setup เลือก Access Point Connection แล้วก็เลือก Cable Setup จะปรากฏรายชื่อ Wi-Fi รอบๆบริเวณที่เราอยู่ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi ที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลย โดยผมจะยกตัวอย่าง Wi-Fi ของที่นี่ก็คือ Canon เชียงใหม่นะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าไม่มีเหมือนในตัวอย่าง จากนั้นให้กดโอเคนะครับ เพื่อส่งการตั้งค่าไปยัง Printer ไฟ Printer ก็จะกระพริบอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะติดค้างเหมือนเดิม หลังจากนั้นให้เราย่อโปรแกรมไปนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า ไปที่หัวข้อ Wi-Fi เลือก Wi-Fi เป็นเครือข่ายเดียวกันกับที่ตั้งค่าให้ปรินเตอร์ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ ก็ให้กลับไปที่โปรแกรมนะครับ กดหัวข้อ Detect Printer โปรแกรมก็จะค้นหาแล้วก็แสดงรายชื่อปรินเตอร์ที่ใช้เครือข่าย Wi-Fi เดียวกันกับสมาร์ทโฟนขึ้นมา ในที่นี้เราก็จะเจอ Canon อี ห้าหกศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องที่เราใช้ทดสอบนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ Android ของท่านก็เชื่อมต่อกับปรินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปที่หัวข้อ Photo Print ได้เลย โดยเลือกที่หัวข้อ Photo Print นะครับ แล้วก็เลือกรูปที่ต้องการ สามารถเลือกมากกว่าหนึ่งรูปก็ได้นะครับ จากนั้นกด Print ในส่วนของ Paper Setting ก็จะสามารถเลือก Paper Size หรือว่าขนาดกระดาษ ในที่นี้เราก็เลือก เอ สี่ นะครับ Media Type ประเภทกระดาษ แล้วเลือกเป็น Plain Paper แล้วก็หัวข้อสุดท้ายมีขอบไร้ขอบ ซึ่งเราเลือกไม่ได้เพราะเลือกเป็นกระดาษธรรมดานะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับ เมื่อเราตั้งค่าต่างๆเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็สามารถกด Print ได้เลยครับ